สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์รีฟ รัฐพลโหราศาสตร์ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 นี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ ดวงของชาวราศีพิจิกนะครับในช่วง วันที่ 1นะครับถึงวันที่ 5 เป็นไพ่เดอะเดทขึ้นนะครับ ท่านต้องระวังเรื่องของ การมีปัญหาทางด้านสุขภาพไว้นิดหนึ่งนะครับระวังเจ็บป่วยไม่ค่อยสบายนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะ รู้สึกหมดแรงนะครับเหมือนจะไม่ค่อยสบายได้นะครับช่วงนั้นจะ รู้สึกสุขภาพท่านจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ให้ระวังมีปัญหากับทางด้านของผู้ใหญ่ในบ้านนะครับระวังเรื่องของการมีปัญหากับทางด้านผู้ใหญ่ในงาน นะครับ ระวังผู้ใหญ่ที่บ้านของท่านจะเจ็บป่วยด้วย นะช่วงวันที่1ถึงวันที่5นะครับ ถ้าพ้นช่วงวันที่1ถึงวันที่5ไปก็จะดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงเรื่องความรักนะครับเรื่องความรักของชาวราศีพิจิกนะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่5เนี่ยนะฮะ ท่านก็จะมีปัญหากับคนรักของท่านได้นะครับ การพูดจาต้องระมัดระวัง ไม่งั้นท่านจะมีปัญหากับคนรักของท่านได้นะครับแล้วก็มันจะบานปลาย นะครับหรืออาจจะมีการบอกเลิกล้างลากันได้ นะฮะ ในช่วงวันที่1ถึงวันที่5ทางด้านการงานนะครับก็จะมีปัญหาเยอะ ยุ่งเหยิง นะครับอะไรที่ ไม่ค่อยดีเนี่ย นะถ้าเกิดท่านได้เคยไปทำเอาไว้เนี่ย ท่านก็อาจจะถูกจับได้ก็เป็นได้นะครับมีเกณฑ์เรื่องการงานที่ไม่ค่อยดีเลยนะฮะ การทำงานต่างๆต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับระวังอุบัติเหตุในงานเอาไว้ด้วย ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ทำการค้าการขายต่างๆต้องระวังถูกโกงเงิน นะครับ การค้าขายนะครับให้ระวังถูกเอาเปรียบ สำหรับชาวราศีพิจิก อาจารย์แนะนำนะครับให้ท่านไป ปล่อยปลานะครับไป ไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์ต่างๆนะครับทำบุญด้วยเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะฮะก็จะเป็นการแก้เคล็ดในดวงร้ายๆต่างๆที่เกิดขึ้นกับท่านในช่วงวันที่1ถึงวันที่5นะครับนะฮะ พอเข้าช่วงวันที่6ถึงวันที่10นะครับดวงท่านจะดีขึ้น นะครับ ดีขึ้นทางด้านเรื่องของการเงินแบบเห็นได้ชัดนะครับ วันที่5ถึงวันที่10นะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานประจำนะครับเรื่องของการที่ท่านที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับค้าขายต่างๆการเงินท่านจะดีนะครับได้เงินง่ายได้เงินคล่องนะครับ การพูดติดต่อเจรจาเรื่องการเงินท่านจะประสบความสำเร็จนะครับรวมถึงการมีโชคลาภแบบลาภลอยด้วยนะฮะ จะเป็นการเงินที่แบบได้มาง่ายนะครับ มีนิดหนึ่งนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่10ถ้าท่านชอบเรื่องของการ เสี่ยงโชคนะครับนะฮะ ลาภลอยต่างๆนะครับ ก็ให้ดูเกี่ยวกับด้านของ เลขที่เกี่ยวกับคนตายนะครับหรือว่าท่านอาจจะฝันเห็นคนตายนะครับนำไปตีเลขท่านก็จะมีโชคลาภได้นะฮะ จะลงทุนอะไรต่างๆช่วงวันที่5ถึงวันที่10นะครับนะท่านก็จะประสบความสำเร็จ การออกปากการเงินจากผู้ใหญ่นะครับท่านก็จะได้ด้วย นะฮะแต่เน้นวันที่5ถึงวันที่10นะครับ มาในช่วงวันที่11นะครับถึง15ถ้าท่านใดนะครับที่ทำงานด้าน ของเก่า นะครับงานด้านมือสองต่างๆการค้าขายของมือสองต่างๆท่านจะประสบความสำเร็จได้เงินดีนะครับ ท่านจะได้เงินแบบ แปลกๆนะฮะท่านจะมีวิธีหาเงินแบบใหม่ๆในช่วงวันที่11ถึง15นะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ กังวลใจเรื่องการเงินที่เป็นภาระต่างๆที่จะต้องไปจ่ายหนี้จ่ายสินต่างๆนะครับ ถ้าจะเป็นในช่วง วันที่11ถึง15ท่านจะมีเงินเข้ามานะฮะ ให้ไปจ่ายในเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆท่านใดที่จะไปกู้หนี้ยืมสินนะครับทำสินเชื่อต่างๆท่านก็จะประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลาวันที่11ถึง15มิถุนายน2566ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิก มาดูในช่วงวันที่16ถึง20นะครับ ช่วงวันที่16ถึง20นะครับต้องระวังเรื่องของการมีปัญหากับญาติพี่น้องนะฮะมีปัญหากับเพื่อนนะครับมีปัญหากับผู้ใหญ่ในช่วงระยะนั้นนะครับช่วงวันที่16ถึง20นะฮะท่านจะรู้สึกท้อใจเหนื่อยใจนะครับ ไม่อยากคุยกับใครนะฮะทำงานกับใครก็แบบรู้สึกว่าจะถูกเอาเปรียบนะครับรู้สึกเหนื่อยเป็นพิเศษเหนื่อยล้านะครับนะฮะ การไป ต่อรองต่อสินกับใครนะครับท่านจะรู้สึกเหนื่อยใจเป็นอย่างมากนะครับแนะนำว่าในช่วงวันที่16ถึง20นะครับชาวราศีพิจิกนะครับ ถ้ามีปัญหากับใครนะครับ งดเผชิญหน้านะเถียงไปก็แพ้นะครับทำใจนะครับทำใจบ้างนะครับเป็นไพ่5ดาบตรงนี้เนี่ยนะครับท่านจะ ไม่ค่อยดีครับเถียงใครก็ไม่ชนะนะฮะเหนื่อยๆนะครับ เรื่องความรักก็ด้วยเหมือนกัน นะฮะท่านจะรู้สึก เหนื่อยใจ พูดอะไรกันก็มีเรื่องทะเลาะกันตลอดนะครับ อันนี้ แล้วก็ในช่วงนั้นนะครับวันที่ 16 ถึง 20 ในด้านสุขภาพก็ระวังเรื่องของภูมิแพ้เอาไว้ด้วยนะครับเป็นหวัดเล็กน้อยนะฮะ ในช่วงวันที่ 21 นะครับถึง 25 ตรงนี้การเงินกลับมาเด่นอีกนะครับของชาวราศีพิจิกนะฮะ ใครที่ทำงานที่ได้เงินทุกวันนะครับได้เงินแบบว่าเป็นเงินคอมมิชชั่นนะฮะ เป็นเงินเปอร์เซ็นต์ท่านจะได้เงินดี นะครับงานที่เกี่ยวกับการช่างรับจ้างต่างๆนะครับได้เงินดี นะฮะการเล่นหุ้นนะครับการมีเงินปันผลต่างๆก็ได้เงินดีอีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นช่วงที่ถ้าเกิดท่านใดนะครับ แสวงหาอยากได้เงินนะครับเป็นช่วงที่ท่านต้องลงมือทำนะครับทำเลยอ่ะคิดแล้วทำเลยในช่วงนั้นน่ะการเงินดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านนั้นนะครับวางแผนในเรื่องของ นะฮะการไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะประสบความสำเร็จด้วย ในช่วงวันที่ 26 นะครับถึง 30 ตรงนี้เป็นไพ่7ดาบนะครับระวังเรื่องของการถูกจับได้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับการขับขี่ยานพาหนะนะครับต้องระวังถูกจับปรับ นะครับ เรื่องความรักใครมีความลับต่างๆนะครับแอบซ่อนใครไว้ระวังจะถูกจับได้นะฮะเป็นช่วงที่ท่านจะถูกจับผิด นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะครับเรื่องการเงินเรื่องความรักนะครับ ก็จะถูกจับผิดหมดนะฮะถ้าท่านมีความผิดต้องระวังให้ดีเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องการงานนะครับก็จะมีศัตรูคิดไม่ดีกับท่าน นะฮะ ไว้ใจใครไม่ได้นะครับ ในช่วงเดือน ในช่วงวันที่ 26-30 มิถุนายนนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ อะไรก็ตามที่ ไม่ดีนะครับอย่าไปทำนะฮะอย่าไปทำเพราะว่าถ้าเกิดทำแล้วจะถูกจับได้นะครับไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งกฎหมายทุกชนิดนะครับ นะฮะ แต่ถ้าท่านวางแผนเรื่องการเงินต่างๆนะครับตรงนี้จะส่งเสริมเรื่องการเงินที่ดี นะฮะ จริงๆในเรื่องของ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยนะครับไพ่แอบซ่อนนะฮะ มันส่งผลถึง เรื่อง ความรักนะฮะมันมีทั้งดีและร้าย คืออย่างนี้นะครับก็คือถ้าสมมติว่าท่านมีแผนที่จะไป มีใครแอบอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยท่านจะประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายท่านจะถูกจับได้นะครับ นะ ถ้าให้อาจารย์แนะนำนะครับท่านควรจะรักเดียวใจเดียวจะดีที่สุดนะครับ และในดวงของชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 ท่านมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 นี้นะครับ สิ่งที่ท่านขอพรเอาไว้นะครับก็จะประสบความสำเร็จ แก้เคล็ดเสริมดวงนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกแนะนำให้ชาวราศีพิจิกนะครับไหว้ขอพรกับ พระแม่ธรณีนะครับไหว้สวดมนต์เป็นประจำนะครับ แล้วก็ หาโอกาสนะครับไปทำบุญนะครับปล่อยปลานะฮะไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์ด้วยนะครับขอให้ท่านโชคดีมีโชคลาภ คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ